เรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน กราบสวัสดีค่ะ ดิฉันนางบุญจิตคำเสียง กำนันตำบลหนองแวง อำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่สละเวลาอันมีค่า ในการตรวจและประเมินผลงานของดิฉันในครั้งนี้ ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อประกอบการพิจารณาเสนอขอรับรางวัล กำนันยอดเยี่ยมประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทยค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งกำนัน ดิฉันยึดหลักการทำงานที่ว่า เข้าใจตนเอง เข้าใจคนอื่น และเข้าใจองค์กร เพื่อมุ่งมั่นพัฒนาตำบลหนองแวง ให้เป็นตำบลเข้มแข็ง ชุมชนยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ที่ได้ตั้งไว้ค่ะ ดิฉันเริ่มรับราชการจากการเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก่อนที่จะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน ให้ดำรงตำแหน่งกำนันตำบลหนองแวง ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันค่ะ ดิฉันมีพื้นเพเป็นเกษตรกร และเข้าใจสภาพปัญหาของพี่น้องในพื้นที่เป็นอย่างดี นอกจากตำแหน่งกำนันแล้ว ดิฉันยังได้รับเลือกให้เป็นประธานกรรมการบริหารตำบล เป็นประธานกลุ่มสงเคราะห์ศพ และเป็นกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านกุงจาน ซึ่งล้วนเป็นบทบาทที่ช่วยให้สามารถประสานงาน และขับเคลื่อนงานในชุมชนได้อย่างรอบด้านค่ะ ผลการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ด้านการพัฒนาหมู่บ้านและคุณภาพชีวิต ดิฉันเน้นการประชุมกรรมการหมู่บ้านเพื่อจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน ตำบล และขับเคลื่อนโครงการสำคัญ เช่น กองทุนแม่ของแผ่นดิน และการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ผลงานที่โดดเด่นคือโครงการ หนึ่ง หมู่บ้าน หนึ่ง คลังอาหารชุมชน ที่ขยายผลสู่ครัวเรือน ทำให้ชุมชนพึ่งพาตนเองได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อดูแลสิ่งแวดล้อม และการจัดการขยะในชุมชนอย่างเป็นระบบ โดยมีที่รับซื้อขยะเป็นสิ่งจูงใจให้ประชาชนคัดแยกขยะเพื่อจำหน่าย ด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคง มีการจัดชุดชรบ และร่วมกับกรรมการหมู่บ้านตั้งจุดตรวจรักษาความสงบเรียบร้อยในช่วงเทศกาลต่างๆ ที่สำคัญคือการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน โดยเน้นการใช้สันติวิธีและการค้นหาผู้เสพเพื่อนำไปบำบัด ทำให้บ้านจานหมู่ที่ สาม ได้รับประกาศเกียรติคุณจากการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในพื้นที่ค่ะ ด้านการช่วยเหลือประชาชนและสาธารณประโยชน์ ดิฉันได้ดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่อง เช่น การมอบถุงยังชีพแก่ครัวเรือนยากจน เด็กด้อยโอกาส และผู้พิการ มีการประสานงานราชการเพื่อนำข้อมูลมาชี้แจงให้ประชาชนทราบเป็นประจำทุกเดือน และเข้าร่วมพิธีสำคัญต่างๆ รวมถึงกิจกรรมทางศาสนา เช่นการทำบุญสร้างเมรุ และดำเนินการสร้างวัดให้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ผลงานดีเด่นและรางวัลที่ได้รับ จากความมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ทำให้ดิฉันและชุมชนได้รับรางวัลมากมาย อาทิเช่น รางวัลชมเชยการแข่งขันตำข้าวลีลา รางวัลผู้มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นด้านสาธารณสุข ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลสตรีดีเด่นระดับอำเภอด้านการพัฒนาชุมชน รางวัลคุ้มครองป้องกันดูแลที่สาธารณประโยชน์ รางวัลเหล่านี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความสำเร็จในการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่ค่ะ และทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของความทุ่มเทในการพัฒนาตำบลหนองแวง ให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืน ดิฉันพร้อมที่จะเป็นผู้นำและผู้ประสานงานที่ดี เพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ กราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ